เก้าอี้ฝากเก้าอี้ด้วยเก้าอี้มันลงแล้วนะครับนี่ครับของ Cooler Master นะครับราคา 5,990 บาทเป็นสีชมพูอย่างนี้นะครับผมอย่างนี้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 นะครับไม่ว่าคุณจะปี้เมียคุณอย่างนี้ปรับ ปรับก็ย่อมได้นะครับปรับนอน นี่ปรับนอน ปรับ ก็ย่อมได้แล้วก็มานั่งเล่นเกม ดึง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 ปรับนอนเสร็จปุ๊บเล่นเกมเบื่อโอ้ยทำไงดีปรับนอนลงชักว่าวกึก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  สวัสดีครับอยู่กับผม BOSS PC อีกเช่นเคยครับวันนี้เรามาดู 3 เครื่อง 3 สไตล์ 3 guideline นะครับว่ามันมีสเปคอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับอ่ะเริ่มที่เครื่องแรกอันนี้ลูกค้าสั่งลงเกมอะไรไม่รู้เป็นเกมในโปรแกรมจำลองเนี่ยเขาอยากเปิด 5 จอแล้วก็จัดให้แบบสบายๆแล้วอยากได้เคสตู้ปลาด้วยเครื่องนี้ราคาเครื่องอย่างเดียวนะครับไม่รวมจอนะครับ 20,480 บาท i5 Gen 10 ครับ 10400 F6 Core 12 Thread Turbo 4.4 จิกแรมเป็น 16 จิก DDR4 Bus 3200 M.2 NVMe ครับ 256 จิกการ์ดจอ GTX 1660 Super จาก Inno 3D เป็นตัว2พัดลมแล้วมีไฟด้านใต้ด้วยนะครับอ่ะแล้วก็เคสตัวนี้เป็นของ Tsunami Vision 1262 เป็นตัว V2 พัดลมในเครื่อง 4 ตัวนะครับ เปลี่ยนไฟได้ด้วยรีโมทอย่างนี้ เมมบอร์ดเป็น H510M นะครับ แล้วก็ Power Supply เป็น Xigmatek 600 วัตต์ตามนี้เลยนะครับทุกอย่างเป็นของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปี ยกเว้นการ์ดจอเป็นมือ 2 ประกันศูนย์เหลืออยู่ประมาณราวๆ 1 ปีนั่นเองนะครับอ่ะต่อมาเครื่องนี้ นะครับ เครื่องนี้ มาดูกันสิ19,390 ครับ 19,000ฮะเครื่องนี้ i3 Gen 13 ครับ 13 100 F4 Core 8 Thread Turbo 4.5 GHz ครับ แรมเป็น 16 GB DDR4 Bus 3200 Viper Gaming ครับ M.2 NVMe 512 GB นะครับผม แล้วก็ การ์ดจอเป็น GTX 1660 Super 6 GB แล้วก็ Power Supply เป็น Xigmatek 600 วัตต์ Mainboard H610M จาก ASRock นั่นเอง ทุกอย่างเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ ที่เครื่องนี้ประกัน 3 ปี ยกเว้นการ์ดจอเป็นมือ 2 รับประกันศูนย์เหลือประมาณราวๆ 1 ปีนะครับนี่ครับด้านใต้การ์ดจอก็จะมีไฟเรืองแสงอย่างนี้นะครับเป็นตัว 2 พัดลมจาก Inno 3D นั่นเองจบไปในงบ 19,390 เท่านั้น แล้วได้เป็น i3 Gen ใหม่ล่าสุดด้วย ก็คือ Gen 13 นั่นเอง นี่เรามาดูเครื่องนี้ เครื่องนี้ลูกค้ายกเซตเลยนะครับ เครื่องพร้อมจอเลยนะครับ เครื่องนี้ 31,000 เอ้ย เอาใหม่นะ เครื่องนี้ 30,190 บาท อันนี้คือราคายังไม่รวมจอนะครับ 30,190 เรามาดูสเปคกันครับ เป็น i3 Gen 13 อีกแล้วครับ 13 100 F 4 Core 8 Thread Turbo 4.5 GB RAM 16 GB DDR4 Bus 3200 จาก Zotac ครับ M.2 NVMe 1 TB น่าจะเอาไปเก็บหนังโป๊นะครับ ใส่เยอะซะขนาดนี้เลยนะครับ RTX 3060 Ti 8 GB นะครับผม แล้วก็ Power Supply 750 วัตต์ T Power Supply 750 วัตต์จาก Aerocool 80 พัทบอนนั่นเองนะครับ แล้วก็ชุดน้ำ 3 ตอน 360 มม ใส่อยู่ด้านบนตรงนี้จาก Tsunami บอกเลยว่าสวยงามลงตัวจัดเลยครับ เมมบอร์ด H610M จาก ASRock Case เป็นของ Tsunami Vision 1262 ตัว V1 ครับ หรือว่าตู้ปลาเวอร์ชัน1 นั่นเอง เปลี่ยนไฟได้ด้วยรีโมทพัดลมในเครื่องนี้ 10 ตัวนะครับ เครื่องอย่างเดียวเนี่ย 30,190 บาท แต่ถ้าเอาจอด้วยบวกไปอีก 7,990 บาท จอตัวนี้เป็น iPazzon 30 นิ้วครับ เป็นจอ 2K 2560 คูณ 1080 นะครับ แล้วเป็น 200 เฮิรตซ์แล้วได้เป็นจอโค้งด้วยนะครับ จอเป็นจอใหม่รับประกัน 3 ปีนะครับ สั่งเครื่องพร้อมจอเหมือนเดิมครับ ของแถมเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาว จบตามนี้ลูกค้าจัดยกเซตเลย แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเป็นของใหม่หมดเหมือนกันประกัน 3 ปี ยกเว้นการ์ดจอเป็นมือ 2 นะครับ รับประกันศูนย์เหลือประมาณราวๆ 2.4 ปี ถือว่าเหลือเยอะพอสมควรนะครับ อ่ะโอเค จบเรียบร้อยแล้วตามนี้นะครับผม ใครที่กำลังมองหาคอมพิวเตอร์ก็ฝาก BOSS PC ไปด้วยแล้วกันนะครับ จอ iPazzon ก็มีจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หรือว่าจะเป็นแบรนด์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น MSI เป็น Dahua เป็น Philips เป็น AOC หรือจะเป็นจอ Cooler Master เราก็มีจัดจำหน่ายนะครับอ่ะเก้าอี้ฝากเก้าอี้ด้วยเก้าอี้มันลงแล้วนะครับ นี่ครับของ Cooler Master นะครับ ราคา 5,990 บาทเป็นสีชมพูอย่างนี้นะครับผม อย่างนี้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 นะครับ ไม่ว่าคุณจะปี้เมียคุณอย่างนี้ปรับปรับก็ย่อมได้นะครับ ปรับนอนนี่ปรับนอนปรับก็ย่อมได้ แล้วก็มานั่งเล่นเกม ดึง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 ปรับนอนเสร็จปุ๊บเล่นเกมเบื่อโอ้ยทำไงดีปรับนอนลงชักว่าวกึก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 จบเรียบร้อยใครอยากได้คอมพิวเตอร์ฝาก BOSS PC ไว้ในอ้อมอกอ้อมควยด้วยครับผม